สวัสดีครับเพื่อนทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆไปเที่ยววัดป่าใหม่นะครับ ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ หรือว่าวัดสุนทริกาวาสหรือวัดป่าใหม่เนาะนะครับ สวยงามมากขอบอกนี่นะครับเสียดายวันนี้ด้านในพระวิหารปิดนะครับ มีปอนให้ดูนะครับ ปิดอยู่นะครับ ด้านหน้าก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะแต่ก็ยังมีองค์พระพุทธรูปที่เป็นของพม่าอยู่นะครับ เห็นไหมนะครับ ตางามอยู่ มีองค์พุ่มเงินพุ่มทองอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะ พระคลังมหาสมบัตินะครับ นี่เป็นพระคลังมหาสมบัตินะครับ เห็นว่าเท้าเขาจะมีระฆังอยู่ เห็นไหมมีระฆังอยู่เป็นเท้าคลังมหาสมบัติ เป็นแม่สอดมันก็เป็นวัดพม่าเนาะทุกอย่างสังเกตดูว่าเป็นฉัตรจะเป็นฉัตรพม่าทั้งหมดนะครับ เห็นไหมนี่ปอนซูมให้ดูเนาะนี่ไงครับ ของพม่าทั้งนั้นเลยนะครับ ใครไม่เที่ยวแม่สอดก็แวะมาได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอแม่สอดนะครับ ติดๆกันเลยนะครับคลิปสั้นๆนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้จบแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย